พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า เดินหนทางการรับสุขพระคริสต์เป็นต้นไม้ชีวิต โครงร่างวันเสาร์ อาราบิกที่ 5 เมื่อเรารักพระองค์ พระองค์ก็จะสำแดงตัวของพระองค์เองให้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์แก่เรา และพระองค์กับพระบิดา ก็จะมาหาเราและร่วมจัดแจงที่อาศัยกับเรา วงเล็บ โยฮันบทที่ 14 ข้อ 21 23 ดังนั้นเราจึงต้องอธิษฐานอย่างนี้ว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่ข้าพเจ้า และบังคับข้าพเจ้าไว้ด้วยความรักของพระองค์ เพื่อข้าพเจ้าจะได้รักพระองค์ และมีชีวิตเป็นอยู่ต่อพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงรักษาข้าพเจ้าไว้ให้รักพระองค์ตลอดเวลา เราต้องบอกองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลาว่า ข้าแต่องค์พระเยซูเจ้า ข้าพเจ้ารักพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ขอทรงรักษาข้าพเจ้าไว้ในความรักของพระองค์ ขอทรงดึงดูดข้าพเจ้าด้วยตัวของพระองค์เอง ขอทรงรักษาข้าพเจ้าไว้ในการสถิตอยู่ที่น่ารักใคร่ และเป็นปัจจุบันของพระองค์ตลอดเวลา อาราบิกที่ 6 เรายิ่งรักพระองค์ เราก็ยิ่งมีการสถิตอยู่ของพระองค์ในการสามิธรรมระหว่างเรากับพระองค์ ถ้าเราต้องการอยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าทางภายใน เราก็ต้องรักองค์พระเยซูเจ้า ถ้าเราไม่รักพระองค์ เรากับการฟื้นฟูของพระองค์ก็จบสิ้นแล้ว บทเพลงไพเราะบทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 4 1 โครินธ์บทที่ 2 ข้อที่ 9 บทที่ 16 ข้อ 22 อาราบิกที่ 7 บทพื้นฐานของเรื่องนี้ เราควรร้องเพลงและอธิษฐานว่า ข้ารักพระองค์มิใช่จากข้าประสงค์ เพราะข้าขาดซึ่งรักนั้น ข้ารักองค์ท่าน รักทั้งมวลมอบแด่ท่าน เป็นอยู่โดยความรักนั้น วงเล็บ บทเพลงเล่มเล็ก 333 ข้อ 1 ใจของมนุษย์ท่านรักสิ่งใด มิใช่พระคริสต์ไร้สงบพระองค์ ข้าขอดวงใจของข้ารักพระองค์ด้วยรักดีเลิศ วงเล็บ บทเพลงเล่มเล็ก 335 ข้อ 1 สัปดาห์ที่ 3 วันเสาร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โยฮันบทที่ 14 ข้อ 21 ผู้ที่มีพระบัญญัติของเราและถือรักษาพระบัญญัตินั้น ผู้นั้นแหละรักเรา และผู้ที่รักเรา พระบิดาของเราจะทรงรักผู้นั้น และเราจะรักเขา และจะสำแดงตัวของเราเองให้ปรากฏแก่เขา โยฮันบทที่ 14 ข้อ 23 พระเยซูตรัสตอบเขาว่า ถ้าผู้ใดรักเรา ผู้นั้นจะถือรักษาคำของเรา และพระบิดาของเราจะทรงรักเขา และพวกเราจะมาหาเขา และร่วมจัดแจงที่อาศัยกับเขา ตลอดวันเวลาเราจำต้องกลายเป็นคนรักขององค์พระเยซูเจ้า นี่จึงเป็นสาเหตุว่าเหตุใดประเด็นสำคัญที่สุดของภาพย่อของการดำเนินชีวิตคริสตจักรในบทที่ 12 จึงเป็นความรักที่ชโลมน้ำมันหอมลงบนกายขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราทุกคนล้วนต้องรักพระองค์ การสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเกี่ยวข้องกับความรักที่เรามีต่อพระองค์เสมอ เรายิ่งรักพระองค์ เราก็ยิ่งรับสุขการสถิตอยู่ของพระองค์ การสถิตอยู่ของพระองค์คืออะไร พูดง่ายๆก็คือการรับสุขตัวของพระองค์นั่นเอง เรายิ่งรักพระองค์ เราก็ยิ่งมีการสถิตอยู่ของพระองค์ เรายิ่งอยู่ในการสถิตอยู่ของพระองค์ เราก็จะยิ่งรับสุขทุกสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นต่อเราทั้งหลาย เราเพียงแค่รักพระองค์ ข้าพเจ้ารักพระองค์มากกว่า50ปีแล้ว และทุกวันนี้ข้าพเจ้ายังรู้สึกว่าพระองค์ทรงน่ารักมากกว่าก่อน ไม่มีผู้ใดที่น่ารักเทียบเท่าพระองค์ บทเพลงสรรเสริญกล่าวว่า พระองค์ช่างทรงน่ารัก วงเล็บบทที่5ข้อ16 การฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือการฟื้นฟูความรักที่มีต่อองค์พระเยซูเจ้า ถ้าเราไม่รักพระองค์ เรากับการฟื้นฟูของพระองค์ก็จบสิ้นแล้ว วงเล็บบทเรียนโยฮันหน้าที่405 เลือกอ่านข่าวสาร โยฮันบทที่14ข้อ21และ23 แสดงให้เห็นว่าพระบุตรทรงสำแดงตัวของพระองค์เองให้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์แก่คนรักของพระองค์ และพระองค์กับพระบิดาก็จะเสด็จมาและร่วมจัดแจงที่อาศัยกับคนรักของพระบุตร หลังจากที่พระวิญญาณนั้นทรงอาศัยอยู่ในเราแล้ว พระบุตรจะทรงสำแดงตัวของพระองค์เองให้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์แก่คนรักของพระองค์ การเป็นผู้เชื่อของพระเยซูคริสต์ แต่ไม่เป็นคนรักของพระองค์นั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เมื่อเราเชื่อในพระองค์ พระภาคทั้งสามของตรีเอกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ก็เสด็จมาอาศัยอยู่ในเรา แต่หลังจากที่เราเชื่อในพระองค์ และรู้ว่าพระองค์ทรงอาศัยอยู่ในเราแล้ว เราก็ต้องรักพระองค์ เราอาจเป็นผู้เชื่อของพระคริสต์ แต่ในท่ามกลางเรามีสักกี่คนที่เป็นคนรักของพระเยซู พระบิดาผู้เป็นคู่หมายนั้นทรงอยู่ในพระเยซูผู้เป็นการแปรสภาพเป็นรูปธรรม ผู้แปรสภาพเป็นรูปธรรมนี้ทรงอยู่ในพระวิญญาณ ผู้เป็นการแปรสภาพเป็นจริง และผู้แปรสภาพเป็นจริงนี้ก็คือพระวิญญาณนั้นที่บัดนี้อาศัยอยู่ในเราทุกคน แต่เราต้องถามว่า เราได้รับสุขการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ขององค์พระเยซูเจ้าที่มีต่อเราในทุกๆวัน และกระทั่งทุกๆชั่วโมงหรือไม่ ในยามเช้าเราอาจใช้เวลากับองค์พระผู้เป็นเจ้ามารับสุขการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระองค์ แต่ต่อมาเราอาจจะไม่พอใจคู่สมรสของเราและสูญเสียการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่มีต่อเรา อย่างไรก็ดี นี่ไม่ได้หมายความว่าเราได้สูญเสียพระวิญญาณนั้นที่อาศัยอยู่ภายในเรา คริสเตียนบางคนรู้สึกว่าเมื่อพวกเขาสูญเสียการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระเยซู เขาก็ได้สูญเสียความรอดไปแล้ว แต่นี่ไม่ใช่ความจริง เพราะพระวิญญาณนั้นย่อมอาศัยอยู่ในผู้เชื่อเสมอ ความรอดของเราไม่ใช่ลิฟต์ แต่เป็นบันได ซึ่งเราไม่อาจถูกเคลื่อนย้ายออกไปได้ แม้ว่าเราจะอยู่บนบันไดนี้ แต่เราก็ต้องรับสุขพระพรขั้นสูงสุดของบันได เราต้องการอยู่ที่ชั้นบนสุดไม่ใช่ชั้นใต้ดิน นี่คือสาเหตุที่เราต้องรักองค์พระเยซูเจ้าและกล่าวว่า องค์พระเยซูเจ้าข้าพเจ้ารักพระองค์ เมื่อเรารักพระองค์ เราก็ถูกนำขึ้นไปยังชั้นบนสุด จากนั้นเราก็จะเห็นทุกสิ่งที่อยู่ในสวรรค์ ถ้าเราไม่รักพระองค์ เราก็อยู่ชั้นล่างของบันได ซึ่งเราจะเห็นได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่นี่ไม่ได้หมายความว่า เราได้สูญเสียความรอดของเราไป เรายังคงอยู่บนบันไดแห่งความรอดของพระองค์ เมื่อเรารักพระองค์ ไม่เพียงพระวิญญาณของพระองค์ที่อาศัยอยู่ในเราเท่านั้น แต่พระองค์ยังทรงสำแดงตัวของพระองค์เองให้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์แก่เราด้วย นี่หมายความว่าเรามีการสถิตอยู่ของผู้ที่เรารักในการสัมมิธรรมระหว่างเรากับพระองค์ ถ้าเรารักพระเยซู พระเยซูก็ทรงรักเรา และพระบิดาก็ทรงรักเราเช่นเดียวกัน เมื่อพระบุตรทรงสำแดงตัวของพระองค์เองให้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์แก่เรา พระบิดาก็เสด็จมาพร้อมกับพระองค์ เพื่อจัดแจงที่อาศัยกับเรา มาร่วมอาศัยกับเรา เราต้องถูกนำเข้าสู่การปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระบุตรที่มีต่อเรามากยิ่งยิ่งขึ้น โดยมีพระบิดากับพระบุตรร่วมจัดแจงที่อาศัยกับเรา เราต้องไปยังขั้นสูงสุดของบันไดแห่งความรอดขององค์พระผู้เป็นเจ้าโดยการรักพระองค์ จากนั้นพระองค์ก็จะสำแดงตัวของพระองค์เองให้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์แก่เรา และพระบิดากับพระบุตรจะจัดแจงที่อาศัยกับเรา เพื่อการรับสุขของเรา เลือกอ่านค้นคว้า บทเรียนชีวิตโยฮันตอนที่ 32